สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับผมเฮียแป๊ะโปรเจกต์นะครับวันนี้ก็เห็นไหมเราก็ส่งอีกแล้วเนาะส่งอีกแล้วทุกๆวันเลยนะเห็นนะ มีการแพ็คของไปด้วยนะครับคนงานนะครับวันนี้ก็น่าจะหลักร้อยออเดอร์อีกเหมือนกันนะครับเนาะจะส่งทั่วทุกประเทศเลยนะตัวนี้นะครับ อันนี้ก็มาจากนครศรีธรรมราชนะฮะ สุราษฎร์ธานีมาเยอะนะครับสงขลาก็มานะครับ สุโขทัยเชียงรายนะฮะพะเยา แพร่น่านนะมาหมดเลยนะครับ ทางอีสานก็มาเยอะนะขอนแก่นก็มีนะครับขอนแก่นนคร ราชสีมาก็มีนะฮะขอนแก่นอุบลราชธานีก็มานะครับมาทั่วประเทศเลยนะครับเราจะส่งทั่วประเทศนะ เพราะว่าเราเปิดร้านมาแล้วเนี่ยสามสิบกว่าปีนะครับเนาะสามสิบกว่าปีนะครับและสินค้าของเราจะมีทะเบียนทุกตัวนะกลุ่มที่ใช้ใช้กันแล้วก็สั่งซื้อกันเยอะๆก็จะเป็นกลุ่มทุเรียน ลำไยนะทุเรียนลำไยอ่าแล้วก็มะม่วงไม้ผลต่างๆนะครับรวมทั้งกลุ่มผักด้วยนะ ผักนะครับบางคนก็เอาไปใช้ในกลุ่มถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวมะนาวนะฮะมะนาวมะนาวก็มีนะครับมะนาวนะฮะได้หมดเลยนะครับตรงนี้เนาะนะครับ สั่งมาได้นะครับเราเปิดร้านมาแล้วสามสิบกว่าปีนะครับอันนี้แหละคือความมั่นใจอยากให้ลูกค้าอยากให้ลูกค้านะครับมั่นใจได้เลยนะครับ เราเปิดร้านมาแล้วสามสิบกว่าปีนะฮะแล้วก็ ความเชี่ยวชาญความเชี่ยวชาญแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆนะครับก็มีนะฮะมีนะครับรวมทั้ง รวมทั้งเราความรับผิดชอบด้วยนะความรับผิดชอบด้วยนะครับสินค้าของเราเนี่ย สินค้าของเราถ้ามีปัญหาเนี่ยเราก็จะแก้ไขปัญหาให้ท่านได้นะครับ นะครับรวมทั้งท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรค โรคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรครากเน่าโคนเน่านะรากเน่าโคนเน่าไฟทอปธอร่าลงเนี่ยนะครับ ทักมาได้เนาะรวมทั้งผล ไม้ผลของท่านนะครับใช้ไปแล้วเนี่ยลูกไม่โตลูกไม่ใหญ่นะฮะแล้วก็มีปัญหาเรื่องหนอนเรื่องอะไรเนี่ยนะครับศัตรูพืชต่างๆนะครับทักมาได้นะครับเนาะเพราะว่าเราขายส่ง ขายส่งไปทั่วประเทศนะรวมทั้งประเทศ เพื่อนบ้านด้วยนะนะครับเนาะประเทศเพื่อนบ้านเราก็ส่งให้ด้วยนะทักมาได้นะครับ